อากาศร้อนๆแบบนี้มาดูระบบแอร์กันดีกว่า
รถรุ่นใหม่ๆ แอร์จะเป็นแบบดิจิตอลสัญลักษณ์และตัวเลข
จะมี
และสัญลักษณ์ต่างๆ ทำอะไรได้บ้างล่ะ
แอร์แบบใหม่
จะออกแบบปุ่มที่เราใช้เป็นประจำ
ปุ่มแรกคือปุ่มเร่งพัดลมแอร์
ปุ่มหลักที่สองจะเป็นปุ่มควบคุมอุณหภูมิ ซึ่งสามารถปรับลดและเพิ่มอุณหภูมิได้ด้วย
ปุ่มถัดไปจะเป็นปุ่มย่อย ซึ่งสัญลักษณ์นี้จะเป็นตัวบอก
การใช้อากาศหมุนเวียนภายในภายนอก
หากในรถมีกลิ่นอับ
กดปุ่มนี้ใช้งานได้เลย เมื่อใช้งานเสร็จ
กดกลับด้วยนะ
เพื่อให้อากาศหมุนเวียนภายในเหมือนเดิม
ปุ่มต่อไปจะเป็นเส้นๆสัญลักษณ์ไล่ฝ้า front คือด้านหน้าตัวควบคุมทิศทางใช้แรงลมและอุณหภูมิเป่าไล่ฝ้า
เป็น ใช้ ฝ้าหมดแล้วอย่าลืมปิดนะ
และปุ่มนี้
ตัวพี่โจ้เองใช้บ่อยสุด เป็นตัวควบคุมทิศทางลม
เป่าเข้าตัวกดซ้ำอีกที
กด เข้าตัวและเป่าเท้า
กดซ้ำอีก
เป่าเท้าอย่างเดียว
กดอีกครั้ง เป่าเท้าและไล่ฝ้า กดอีกที
เป่าตัวเหมือนเดิม
ปุ่มสุดท้ายเป็นปุ่มไล่ฝ้าหลัง
ใช้เสร็จอย่าลืมปิดด้วยนะ และสวิตช์สุดท้าย on off
เป็นปุ่มเปิดปิดระบบแอร์ทั้งหมด
ตามกดแชร์
กดไลค์กด